คุณอนุทินชาญวีรกูลครับพูดถึงเรื่องการแก้ไขมาตรา 272 นะครับแกบอกว่า ทำสภาเสียเวลามากครับ นะกว่าจะเสร็จเนี่ยสวก็ใกล้หมดอายุไปแล้วนะครับ อนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเดียวกันมาตรา 272 ครับว่าจะแก้และมองอย่างไรตนมองว่ามาตรานี้จะจบลงไปเองนะครับกว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเปลี่ยนบทบัญญัติเสร็จเนี่ยก็ใกล้เวลาที่สวจะหมดอำนาจตามบทเฉพาะกาลอยู่แล้วซึ่งในส่วนของภูมิใจไทยก็จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและอยากจะใช้ช่องทางแก้ไขผ่านสสรที่มาจากการเลือกตั้งมากกว่าซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนและไม่เกิดผลกระทบครับผู้สื่อข่าวถามว่าแต่พรรคก้าวไกลมองว่าเป็นกระบวนการก็สามารถทำเสร็จได้ภายใน1เดือนนะถ้ารีบทำเร่งทำและเข้าใจตรงกัน คุณอนุทินบอกว่าตรงนี้เป็นความคิดของผู้นำเสนอแต่ต้องไปดูในบทบัญญัติก่อนเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องใช้เสียงฝ่ายค้านและฝ่ายค้านนะครับแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลมารวมกันด้วย หรือว่ามีการเสนอจากสสทั้งสองฝ่าย ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าวันนี้ใครจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลด้วยซ้ำเสนอไปมันก็ยังไม่มีรัฐบาลไม่มีฝ่ายค้านเนี่ยจะต้องใช้เสียงในสัดส่วนยังไงอ่ะเมื่อถามว่าสวเนี่ยมองว่าควรทำประชาพิจารณ์ก่อน จริงๆเขามองเลยไปขั้นประชาพิจารณ์แล้วก็ไปทำประชามติต่อนะครับคุณอนุทินกล่าวว่าการร่างหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยก็ให้ประชาชนมีส่วนเป็นสิ่งที่สมควรทำสสรก็ผ่านการเลือกตั้งมาก็ถือว่าเป็นตัวแทนประชาชนเมื่อถามว่าการตั้งสสรเพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยจะมีการแก้ไขในหมวด1และ2หรือไม่นี่เขาถามเลยเถิดไปนะครับคุณอนุทินกล่าวว่าตรงนี้ ถามตนไม่ได้แนวทางของภูมิใจไทยเราไม่อยากให้มีการเพิ่มอะไรเพราะทุกอย่างมีระยะเวลาที่กำหนดการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องใช้เวลาครับในส่วนของมาตรา 272 นั้นสิ่งที่ต้องกังวลที่สุดก็คือการที่สวสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้นะครับซึ่งเมื่อถึงสภาชุดหน้าบทเฉพาะกาลนี้ก็จะหมดไปตามวาระครับคุณอนุทินมองเหมือนสวเสียเวลาด้วยนะครับเมื่อถามว่าท่าทีภูมิใจไทยในการโหวตพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เนี่ย นะครับนายอนุทินกล่าวว่าตรงนี้ตนตอบไปแล้วต้องดูรายละเอียดแต่คงจะไม่เห็นชอบให้มีการแก้ไขเพราะว่าจะทำให้เวลาการทำงานของสภาต้องเสียไปเปล่าๆครับต่อให้มีการแก้ไขและมีผลบังคับใช้ของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็จะไปชนเดือนพฤษภาคมปี 67 ซึ่งอำนาจก็จะหมดลงพอดีเมื่อถามต่อไปว่าการแก้ไขมาตรานี้ควรทำก่อนหรือว่าหลังการโหวตเลือกนายกครับคุณอนุทินบอกว่าต้องไปดูบทบัญญัติซึ่งระบุว่าต้องมีฝ่ายค้านผสมกับรัฐบาลด้วยนะครับเพื่อไทยได้มีการประสานมา เรื่องการร่วมรัฐบาลหรือยังภูมิใจไทยคุณอนุทินยืนยันว่ายังไม่มีการประสานมาครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580